สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมช่องออยพากิน Channel ครับมื้อนี้สุ่มแขวครับอยากกินก้อยบักม่วง นี่ครับบักม่วงเขา มื้อนี้เขาสิมาก้อยบักม่วงนะครับ ไปครับไปก้อยบักม่วง ตอนนี้เขาก็ยำบักม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับ คนแรกครับน้องเฟิร์นพากินครับ
ครับสวัสดีครับน้องเฟิร์นพากินครับ
คนต่อไปครับน้องพอดพากินครับ
สวัสดีครับน้องพอดพากินครับ
ต่อไปเขาบ่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ มาเฮากิน กินน้ำได้บ่นี่สิบ่เผ็ดบ่
บ่ครับ ครับได้ครับ
ผม ขนลุกเลย
ฉันตายแล้ว น้ำปลาแดกเขาได้ด้วยครับ
ไหวปะ
ไหว ครับยั่วๆนะครับ อ๋อรู้ไหวแล้ว ผมบอกขอลากินกันครับ
อ๋อ เล็กน้อยมันเนี่ยถึงอ้ายถึงซ้าย สำหรับผู้ใดชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ